ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ พ่อใหญ่อ้วน คนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ มื้อนี้ก็มาสารคามแหละครับ เมื่อกี้ก็ดำนาไปแล้ว เนี่ยครับ มื้อนี้มาสารคาม มาหาแม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้าย นี่ ผู้สาว ทบ. ยกมือขึ้นแน่นะ
สวัสดีจ้า
นี่แหละครับ ผู้สาว ทบ. กดติดตามให้ลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้ผู้สาว ทบ. เนี่ย นี่แม่ใหญ่ยนต์
จ้า
เนี่ยแม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้ายครับ นี่แม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้าย กดติดตามให้ลาวแน่นะครับ ช่องแม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้ายนี่ล่ะ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ลาวแน่เด้อ อันนั้นคือ อันนี้ก็คือชุดของแม่ใหญ่ยนต์ โอ้ย บ่แม่น ผู้สาว ทบ. เจ้าไปจับกล้องของเจ้าเถอะแม่ นี่สิ นี่แหละครับ เครื่องมือถ่ายทำของผู้สาว ทบ. ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลาวแน่นะครับ
นี่ค่ะ พ่อใหญ่อ้วน โหใหญ่
อันนี้ก็นาของไอ้แม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้าย อันนั้นหลานสาวมาด้วยกันนะครับ หลานสาวคนสวยมาด้วยกัน วันนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิย่างไปพุ้นละ เมื่อย <laughs> ย่างไปเอาเกิบครับ น้ำเลิกเด้อ นี่ครับสระ ก็สำบายอยู่ดอก เพิ่นมีสระก็บ่ได้ต้องห่วงว่า บ่ต้องห่วงว่าน้ำสิมีบ่มีครับ สระนี่เลิกเด้พี่น้อง ปลาก็หลาย สระของแม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้าย มื้อนี้ได้มีโอกาสมาก็ได้มาถ่ายคลิปร่วมกับลาว ก็ขอขอบคุณลาวนั่นละ ก็แฟนพ่อใหญ่อ้วนก็กดติดตามให้ลาวเลยเด้อ แม่ใหญ่ยนต์คนผู้ฮ้ายกับผู้สาว ทบ. ดำนาก็บ่แล้วดอกครับ นี่เหลือกล้าอีกอยู่ แต่ว่าเมื่อย สิพ่อใหญ่อ้วนก็สิพากันไปพุ้นละ เอาบุญบั้งไฟ โอ้ บ่แม่น ไปแห่เทียนเข้าพรรษาที่อุบลนะครับ นี่ครับ พู้น เพิ่นยืนอยู่พุ้น เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ